ข้างนี้ด้วยค่ะ3 ถุง 100ค่ะ
เป็นมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติค่ะก็อย่างตอนนี้นุ่มไปเข้าคอร์ส LFC 13อะค่ะของปั๊ม2ปั๊ม
อ๋อ
แต่ของเราเนี่ยเราแค่ใช้เรื่องขอ
ความหนืดไม่พอ
งกระบวนการที่ว่าไม่ใส่ส่วนผสมของน้ำแล้วใช้ความร้อนทำให้
ตอนนี้ส่งอเมซอนส่งอะไร
ยังค่ะมีส่งร้านกาแฟพันธุ์ไทยทั่วประเทศประมาณ 1,600 สาขาค่ะแล้วก็ถ้า
อย่างเงี้ยเราอยากได้ ถ้าเราเปลี่ยนคนดื้อให้มาทำตามเราคนนี้จะเป็นผู้นำ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวกลับมานะคะต้องขอโทษด้วยค่ะ รบกวนนิดนึงได้ไหมคะที่โน้ตบุ๊กนุ่มค่ะมันจะมี ค่ะ คือข้อดีของอย่างที่บอกแหละค่ะข้อดีของหลายอย่างแล้วทั้งกิ่งตอนควบแน่นเสียบยอดปลูกเมล็ดที่เนี่ยค่ะเคยน้ำท่วม
ห้องอื่นครับเชิญครับห้องอื่นครับ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ส่วนมากคงจะรู้แล้วค่ะ <laughs>
ค่ะ
อันนี้ก็ลองหลงให้มันโปร่งขึ้นให้มีอากาศขึ้น
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ธรรมดาก็จะใส่ใบไม้ไป
จากที่เรามีส้มมะปี๊ดกันทั้งจันนะคะเดิมทีมันเป็นเหมือนเป็นพืชทองนะคะไว้เก็บกินกันเนี่ยคือสิ่งที่แรบบิทจันกับศูนย์กสิกรรมธรรมชาติป่งแรดมาพัฒนาต่อค่ะก็คือมีการปลูกกันเพิ่มมากขึ้นค่ะอย่างต้นนี้ค่ะ
ครับ อืม
เขาก็จะสามารถออกลูกได้ตามทรงพุ่มเขานะคะอย่างต้นนู้นนะคะจะเห็นได้เลยนะคะว่ามันจะมีเริ่มขึ้นตุ่มเล็กๆอะค่ะเพื่อที่จะเตรียมออกลูกค่ะ
อืม เตรียมออกลูกมีกันคอกไว้ด้วยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะกันเวลาไก่เข้าหรือว่า
อ๋อนี่กันคอกเออเนี่ย
เวลาที่เราให้คนมาใส่ปุ๋ยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้นะก็เป็นโรงเรือนเล็กๆ
อืม
ความชื้นหรือเปล่าพอ
ที่เป็นโมเดลให้ลูกศิษย์เราสามารถมาดูได้ค่ะว่าถ้าอยากแปรรูปสมุนไพรหรือทำอะไรใดๆก็มาทำในโรงเรือนนี้ค่ะ
เราจะเอาต้มให้ได้อุณหภูมิอะค่ะ แล้วก็บรรจุขวดแล้วก็
อ๋อแล้วก็น็อกเย็น
ใส่ไปเลย ค่ะ
น็อกเย็น
ใช่ค่ะตรงนี้จะเป็นบรรจุแล้วก็เวลาเรามาก็จะเปิด ถามว่าจะทำได้ไหมทีแรก
ทำได้นะอันเนี้ยก็แค่อย่างพื้นอย่างเงี้ยเราก็ปรับไอ้ปูลงไม่ได้นะเนี่ยสเปรย์ไดเครื่องมันใหญ่
อืมค่ะ
จริงๆอันนี้ลงสเปรย์ ไดไม่ได้ พื้นที่ไม่พอน่าจะชนเพดานนี่แหละ เครื่องน่าจะประมาณ แล้วก็สูบไปน็อกเย็นตรงนั้นนะ ไปน็อกเย็น ที่ครับ
เราทำน้ำสำรอง
อ๋อเรารับทำน้ำสำรองด้วยเหรอฮะ อ๋อ
หนูไม่ทราบเลยเพราะต้องถามแม่
ทุกอย่างกินทำได้